สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวรักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาชมบอนสีที่มีชื่อว่าพรสวรรค์ค่ะ น้องจะเป็นบอนใบไทยนะคะ ออกจะแหลมๆปลายแหลมๆนะคะ นี่ถ้าแก่จัดมาก็จะ พลิ้วๆนิดนึงนะคะ นี่กำลังแทงหลอดออกมาแล้วค่ะ สีชมพูนะคะ สีชมพูออก เข้มๆนะคะ เป็นบอนโชว์กระดูกนะคะ กระดูกออกสีน้ำตาลเข้มๆจะไปถึงดำเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ มี คลิปเขียวๆนะคะ น้อง อันนี้อยู่ในตู้นะคะ อยู่ในตู้เพิ่งจะฟูมฟักกันนะคะ ถ้าเขาโตเป็นสาวแล้วจะให้ออกมาอยู่นอกตู้นะคะ นี่หลอดใหม่แทงมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ลายสวยไหม ลายสวยไหมคะ บอนใบไทยนี่ลายใบเขาสวยเนาะ ใบเขาสวย สวยมาก เห็นไหมคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวรักบอนสีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ